หรอกเพราะอะไร เพราะว่าความเสื่อมเนี่ยเขาเรียกความเสื่อม ของคนที่อาศัยดินแดนและไม่บำรุงรักษาไม่ดูแลกินมันอย่างเดียวเนี่ย มันเหมือนกับน้ำกรดเนี่ยมันเหมือนกับมะเร็งตัวร้ายเนี่ยมันจะลุดเขาเรียกมันจะก่อให้ร่างกายเป็นมะเร็งอยู่ตลอดเวลา แล้วต่อจากนั้นเนี่ย เขาไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดอยู่อย่างนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร ถ้าเป็นหลวงพ่อนะบอกเลยนะว่า เฮ้ย รวยแล้วแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ตั้งจิตเขาเรียกว่าฟันหวานหน่อยนั่งฟันหวานนอนฟันหวานว่า วันข้างหน้าภพชาติหน้ามันจะไปเกิดอีป่าไหนมันจะไปเกิดดีกว่านี้หรือเปล่า เราก็น่าจะคิดอย่างนั้น แต่ปรากฏขึ้นมาว่าการบริโภคการครองสมบัติมหาจักรพรรดินี้เนี่ย ถ้ามันหากินในทางที่ไม่ชอบไม่ควรเนี่ยมันจะเกิดอาเพศ อ้าวแล้วพระแดงถามอ้าวพระแดงพูดอย่างนี้เนี่ยมันมีมูลความจริงไหมอ้าวดูไม่ยาก อย่างเขาคิชฌกูฏอย่างนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นสมบัติของสงฆ์เป็นสมบัติของพุทธศาสนา แต่ทีนี้มีคนหัวดีตีนดีมือดีขึ้นมาอ้าว ตอนนี้มัน ได้เวลาแล้วเว้ยเทศกาลแล้วคนจะมาไหว้พระ คนจะไปเขาคิชฌกูฏไปกราบ บาทของพุทธเจ้าและไปกราบรอยพระบาทของพุทธเจ้า บางทีธุรกิจไม่ลงตัวก็มีต่อยปากกันแต่ก็มีนะเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าทุกคนนี้เนี่ยมันไปเขาเรียกว่ามันไปบริโภคสิ่งที่มันสูงเกินไป พอมันสูงขึ้นมามันก็เกิดอาเพศ มันเกิดอาเพศขึ้นมา ทำไมถึงว่ามันเป็นอย่างนั้นเอาอย่างครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน วัดใหญ่ๆโตๆอย่างเงี้ยพอมันบริโภคเนี่ยมันเขาเรียกมันบริโภคในส่วนที่ไม่ควรจะบริโภคมันจะเกิดอาเพศเลย มันจะเกิดอาเพศ ทำไมถึงว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะนี่มันคือศาสตร์ชนิดหนึ่ง ในพุทธศาสนาเขาจึงวางกฎเกณฑ์กันเอาไว้ว่ามันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเราไม่ต้องแปลกใจหรอกว่า ทำไมเขมรจึงงี่เง่า และก็คือเป็นคนที่ คืออยู่ในสังคมแต่ไม่อยากจะเดินตามสังคมเนี่ยอยู่กับความเจริญแต่ว่าใจมันไม่อยากเจริญเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรครีมพวกยาหมองลิปสติกเนี่ยเขามีให้ทา แต่มันกับ แต่ทาแล้วมันยิ่งแต่โลภใหญ่เลยอ่ะทาแล้วก็ ยิ่งทาปั๊บขึ้นมาอ้าวไปรอไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มาตั้งอยู่ในบ้านของตัวเองอีกให้ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่อาละวาดไปทั่วโลกอีก คืออุปมาให้ฟังมันเหมือนกับคล้ายๆว่ามันใช่เหมือนกันแต่ว่ามันวิปริต มันมีเหมือนกันแต่ว่ามันมีไม่เหมือนผู้ไม่เหมือนคนเขา เพราะอะไรเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าจะมาถามหลวงพ่อนะ พูดได้คำเดียวคือว่ามันเกิดจากอาเพศ มันเกิดจากอาเพศอาเพศอะไรอาเพศว่าดินแดนมหาจักรพรรดิเนี่ยมันสูงเกินไป สูงเกินกว่าที่ว่าสัตว์โลกมันจะเอื้อมถึง อ้าวถ้าจะมาถามหลวงพ่อว่าอ้าวหลวงพ่อแดงเราจะแก้ยังท่าไหนล่ะถ้าหลวงพ่อบอกว่าอย่างนั้นเนี่ย รื้อนครวัดทิ้งให้หมดไปเลยประสงค์ปราสาทมันจะได้ไม่อาเพศขุดดินให้มันเป็นทะเลสาบเลยเท่ากับต้นเลสาบ อีกคราวนี้ไม่อาเพศแน่ แล้วมันจะเชื่อเราหรือเปล่าวะ หรือมันจะไม่เชื่อหรือมันจะหาว่าหลวงพ่อนี่บ้าไปใหญ่แล้ว <laughs> คือกำลังหาวิธีช่องทางเนี่ยช่องทางทำให้คนนี้เนี่ยได้รู้ว่า คือคนเรามันแพ้แบบไหน แต่ถ้ามาถามหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะเล่าความจริงว่าเนี่ย คือมันแพ้อย่างนี้ แผ่นดินมหาจักรพรรดิก็คือแผ่นดินโพธิสัตว์คือแผ่นดินของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย หินอย่างเดียวไม่คายเกิดอาเพศ แม่ผู้นำรวยไอ้หมู่กันนี่จนกับตาย ไอ้นี้ไม่ยุติธรรมนี่มันก็เกิดอาเพศขึ้นมา พอมันเกิดอาเพศขึ้นมาปั๊บ ถ้าเป็นหลวงพ่อนี่พูดกับเทวดาได้นะหรือว่าพูดกับไอ้พระแม่ธรณีได้นะ หลวงพ่อจะให้แผ่นดินนี่มันไหวอยู่